สินค้าต่อไป อันนี้กำไลพี่ควรลองโฆษณากำไลให้ฟังหน่อย
ตัวนี้บ่ครับนี่
ครับผมกำไล
ในของสัตว์ใหญ่สุดยอดครับ
เขาเอิ้นว่า
กำไร
กำไร
หางช้าง
กำไลบ่มีหยัง
บ่มีขาดทุนในกำไร
โอ้ กำไรบ่มีขาดทุนแน่นอน
แมนบ่มีขาดทุน
เฮ็ดจะได้กับบ่ขาดทุนแน่นอน
ใส่จะได้กระไรมีแต่กำไร
มีแต่กำไรเนาะ
แมนก็ฟังว่าแต่กำไรกำไรบ่มีขาดทุนกันแล้วกัน
อ๋อ ไม่มีขาดทุนแน่นอนครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผม อยู่กับทีมงานพังคำหมื่นนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาพักผ่อนแล้วก็เตรียมเช็คดูว่านะครับ แต่ละชิ้นแต่ละสินค้าของเราอันไหนหมดแล้วก็จะเอาใส่กระเป๋านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ คือสินค้าเราก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ ผมทุกท่านทุกคนนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย เพราะว่าเป็นการขายแบบเคลื่อนที่นะครับ มาเยอะไม่ได้ เพราะต้องใช้ทุนเยอะนะครับ ก็มีนะครับ ผมหลักๆเลยก็เป็นแหวนหางช้างแหวนงาช้างนะครับ ขนหางช้างก็จะเป็นสีดำๆนะครับนี่อันนี้เป็นแหวนปอกห้านะครับ ผมปอกห้านี่ก็คือแหวนหางคำหมื่นเลยนะครับ หางตัวนี้หางคำหมื่นเลยนี่ครับ ปอกห้านี้300คะแนนนะครับ ผม300คะแนนนะครับ เป็นสีดำถ้าหางสีขาวก็จะ600คะแนนนะครับ นี่แบบนี้600 600ถึง800นะครับ ผมถ้าเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ
แล้วก็สามสีด้วย
นี่ครับ
นี่สามสีสามสีก็600
กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ นี่สามอันนี้สีขาวนะครับ นี่สีขาวนี่หางงอก หางคำหมื่นนะครับ
เอาใส่ตัวนั้นสีดำ
นี่ครับ นี่ก็จะเป็นสีออกโค้กๆนะครับ เป็นสีโค้กมีแบบขาวดำด้วยนะครับ นี่ครับ
สามสี
สามสีนะครับ
สีดำสีขาวสีโค้ก
นะครับ นี่ก็จะเป็นกำไลโอ้นี่กำไลหางช้างนะครับ นี่กำไลหางช้าง นี่นะครับกำไลหางช้าง ที่เกี่ยวกับช้างนะครับ นี่กำไลหางช้าง นี่กำไลงาช้าง นี่งาช้างแท้นะครับ ดูลายได้เลยนะครับ เราจะไม่เอางาแท้มาเยอะ เพราะว่าไม่มีทุนซื้อนะครับ อันนี้จะเป็นงาแท้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เป็นงาแท้สวยนี่ก็เป็นหัวช้าง หัวช้างแท้แล้วก็แหวนนะครับ อยู่ด้านในนะครับ เป็นแหวนนะครับ <coughs> อันนี้จะเป็นลกช้างครับ ผมนี่จะเป็นลกช้าง ลกช้างก็ไม่เราก็ไปบูชามาต่อนะครับ ช้างเชือกไหนที่เขาคลอดลูกเราก็ไปบูชามานะครับ ก็เอามา เข้ากรอบเพื่อจะให้ผู้คนบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เชื่อว่าการค้าการขายดีนะครับผม แล้วอันนี้กระเป๋าของน้องไผ่นะครับเดี๋ยวดูกระเป๋าของพี่ควาญบุญชูมีอะไรบ้าง บุญชูได้ตะขออะไร
งูสิจอด
ขอนำประกำ
เขาเอาไปเห็นยังครับ
เขาไว้ถ้าปกปักรักษาคุ้มครองรักษาถือเป็นของค้าของขายเป็นเมตตามหานิยม เป็นของโชคลาภ
เอา ไปแบบไหนเอาไปใส่ในไหน
ใส่ในกระเป๋าเงินกระเป๋าทองครับไปหาอยู่หากิน
อ๋อ
เป็นของถือเป็นของการค้าการขายกับใส่นาบเป็นใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าทองแบบค้าขายง่ายมือบ่ไปตาใดกระไดบ่ตาเสียกระเสียคนนับหน้าถือตาหากสิมดก็มีแนวมาติดหากชีวิตก็มีแนวมาต่อ
อ๋อครับผม
นี่แหละของเป็นของโศกของมันของคำมงคลพญาช้าง
ไอ้ ยังครับผมไอ้สรรพคุณหางช้างนี่จะไหนพี่ควาน
เป็นของปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายครับ
อ๋อลอง
ที่แนวตาแนวบ่เห็นกลางค่ำกลางคืน
ครับ
เข้าป่าเข้าดงเข้าภูเข้าผา
ไอ้คนตกใจเนี่ย
เป็นจะไหนกับกันผีได้บ่
กันได้ครับกันผีหายพ่ายผีแห้ง
โอ้
การพี
กันผีได้
กันที่โดน
เอาไว้ผมใส่จักอันเนาะผมเพราะผมบ่ได้ย่านผีเนาะ
แม นพ่อได้ ยานผีเนี่ย
ครับ มีอย่างแน่นั่นเดี๋ยวง่าสร้างนี่นั่นง่าสร้างคือหยังครับขาวๆนี่ซอย
ใส่
ซอยดูสร้างครับนี่
อ๋อเป็นกระดูกบ่ครับ
เป็นดูครับถ้าเป็นง่ามันที่ราคาสูงกว่านี้ครับ
เอาบ่กล้าเอามาเนาะ
กระดูกแมนมันราคาสูงครับ
เอา ครับเป็นกระดูกนะครับ
เป็นสอยดูช้าง
คือถ้าใครอยากได้งาเราก็จะ
จัดให้
สั่งแล้วก็เราจะส่งมาให้นะครับ
สั่งทำให้
เราจะไม่เอามาเยอะ เพราะว่าไม่มีทุน
เราไม่มี
นะครับ ไม่มีทุน โอ้นั่นยังครับผมแหวนคืองามๆนะครับนั่น
แหวนหัวสร้างครับนี่
โอ้เป็นหัวช้างเป็
แหวนหัวสร้างเป็นดูกสร้างครับบอกกันตรงๆครับ
นกระดูก ทำมาจากกระดูก
ถ้าเป็นงายก็ราคาจะสูงหน่อยครับ
ครับผมอันนี้เท่าไหร่เป็นกระดูกนี่
ถ้าดูกช้างนี่ก็999 บาทครับ
ครับ199 บาทนะครับ มีอะไรอีกนี่ กำไร ไหนแบบอะไรนั่นเหลืองๆนั่น ใส่โชคชัยโชคชัย
แม่โชคใส่
โอ้นู่นโชคชัย
ครับ
โอ้นู่นครับ มีหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีพระ เหรียญ พระเหรียญต่างๆนะครับ ผมพระเหรียญต่างๆ
ครับ
ก็เป็นเครื่องรางแบบ
เดี๋ยว
ทั่วไปนะครับ ผมเนาะ สินค้าต่อไปอันนี้กำไรพี่ควรลองโฆษณากำไรให้ฟังหน่อย
ตัวนี้บ่ครับนี่
ครับผมกำไร
เป็นกำไลหางครับนี่
หางช้าง
แมนกำไลหางช้างครับ
ครับเอาไว้เฮ็ดหยังครับนี่เป็นแบบสรรพคุณ
คือว่าเป็นของมงคลได้ถือของสัตว์ใหญ่ครับได้ทั้งง่าได้ทั้งหางครับนี่ สุดยอดง่าสุดยอดหางถือเป็นของค้าของขายก็ดีเลยครับเป็นของค้าของขายถือไปปกปังปกป้องรักษาก็ดีครับแคล้วคลาดปลอดภัยขึ้นรถลงเรือขึ้นในเราไต่กลุ่มข้อรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยครับมูนี่ ในของสัตว์ใหญ่สุดยอดครับ
เขาเอิ้นว่า
กำลังใจ
กำ ไรหางช้าง
กำไร กำไรบ่มีหยัง
บ่มีขาดทุนในกำไรมูนี่
โอ้ กำไรบ่มีขาดทุนแน่นอน
แมนบ่มีขาดทุนฟังว่าแต่กำไร
<laughs> เฮ็ดจะได้ก็บ่ขาดทุนแน่นอน
ใส่จะได้กำไรมีแต่กำไร
มีแต่กำไรเนาะ
แมนฟังว่าแต่กำไรกำไรบ่มีขาดทุนกันแล้วกันครับ
อ๋อ ไม่มีขาดทุนแน่นอนครับผม โอ้ แล้วเราพี่ควาน ถนัดหยังที่สุด
กับผมนี่แหละครับนี่แนวถนัดของผมครับนี่
ใช่ครับ ครับถนัดอันใดครับ
แต่
ถนัดอันใดครับนี่
ใจเย็นๆครับ
ก้อน โอ้โห
กระดิ่งเงินกระดิ่งทองครับนี่
อันนี้แบบแนวถนัดสุดเลย
หอยนาบ้านนาเฮียนครับหอยนาบ้านเฮียน
อันนี้ถนัดที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ครับหอยนาบ้านนาเฮียนไปมองได้ กับมันหมานได้คือว่าสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองนี่
อ๋อมีรูปสร้างพร้อมอ๋อครับ
แมนครับ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองเขาว่า
สรรพคุณ
สรรพคุณมันก็คือว่าเป็นของขำของคุณติดหน้าบ้านนาเฮียนคำคุณนุนทรงโชคลาภมากมายค้าขายได้ก้าวหน้าเงินทองไหลมาสุขภาพอุดมสมบูรณ์สำหรับบ้านเฮียนเฮา
ครับ อะไรแล้วก็
ดังงี้ดังคอยกับหมานคอยครับดังแห้งกับหมานแห้งครับนี่กระดิ่งเงิน
เอา
เอา
อะไรกันดังๆจังได
กระดิ่งทอง
แบบไหนครับแบบไหนเวลา เอาหอยโอ้แขน
หอยนาบ้านนาเฮียนเฮาครับ
ไว้หน้าแขนไว้หน้าบ้านถ้าเวลากระดิ่งดัง
แมน มันกับฝันดังแห้งๆนี่คือว่ามือกันช่วงนั้นที่หมานครับ
โอ้
หมานเงินหมานทองมากันจังสันละครับ
<laughs> ครับผมก็
ดังคอยหมานคอยดังแห้งหมานแห้งครับ
มา ครับผมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกเนาะครับผม
แมนกระดิ่งเงินกระดิ่งทองครับ
กระดิ่งเงินกระดิ่งทอง
แมนถ้าอยากได้ก็สนใจได้ครับนี่
ครับ
สวยครับสวยครับ
สวยอันนี้เท่าไหร่ครับนี่
299ครับนี่
299ครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเอาอันนี้เอาแนะนำอันนี้หน่อยนี่
ครับ
ลบช้าง
ลกช้างลกช้างนี่
มัน
ทองล่ำทองหัวทอง
ลกช้าง ลกช้างอะไรลกช้างนี่
ก็เป็นของถือเป็นของขายของขายก็ดีนะครับเออ มันส่วนมากมันจะเป็นของสร้างกับมีการค้าการขายเป็นของโชคลาภล่ะครับในของสร้างนี่ส่วนมาก
ครับเป็นเสน่ห์เป็นมหานิยม
เป็นเมตตามหานิยม
ครับอันนี้ก็กำไรกันเนาะนี่
แมน กำไรคือกันครับแต่เป็นง่าสร้างครับ
มันก็ เป็นงาสร้างนะครับ
แมนครับ
โอ
สำคุณกับเกิน้กันหรอกครับเพราะว่าของสร้างนี่เป็นสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ครับ
สำหรับ ครับ ผู้ใดได้ไปก็
แมน
โชคหมานโชคดี
โชคหมานก่อนพ่อหลวงที่เสียเพิ่นก็เลี้ยงแต่สร้างเต็มมานี่แหละครับนี่
อ๋อครับผม
เลี้ยงสร้างไงเฮานี่ละ
แต่มื้อนี้ได้เท่าไหร่แน่มื้อนี้คือบ่
โอ้วันนี้
ได้กี่คะแนน
ไม่ได้พอคะแนนเลยครับ
โอ้
20 คะแนนก็บ่ได้นะ
บาทเดียวกับบ่ได้ครับ
โอ้แย่เลยวันนี้ครับผมเหงา
แย่เลยครับ
วันนี้บอกตรงๆเลยว่าเหงานะครับ
แมนครับ
ไม่มีรอยยิ้มเลยนะครับ ก็มีแต่ละคนนะครับผมก็
ท้อได้แต่ไม่ถอยครับ
สู้ครับผมวันหน้าต้องได้กว่านี้นะครับ
ต้องเป็นสักวันของเราครับ
ครับดูครับก็มีประมาณนี้นะครับผมเรื่องพระเรื่องอะไรก็มีแบบนี้
ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผมประมาณนี้แล้วก็จะมีส่วนมากก็จะมีที่แขวนหน้าบ้านนะครับเป็น
แมนครับ กระดิ่งเงินกระดิ่งทอง
กระดิ่งเงินกระดิ่งทองแล้วก็โชคชัย นะครับก็มีประมาณนี้นะครับการ เรื่องงาช้างสร้อยงาช้างนะครับ ก็เราจะมีรูปให้ดูนะครับท่านใดที่สนใจเราก็จะสั่ง นะครับเราจะส่งมาให้นะครับสั่งส่งมาให้เหมือนแบบนี้ครับผมแหวน เหมือนแบบนี้แหวนงาช้างนะครับนี่นะครับ แหวนงาช้างเราจะ เอากระดูกมาก่อนนะครับเอาเป็นแหวนกระดูกมาแล้วเป็นงาช้างใครสั่งเราก็จะส่งมาให้เพราะว่า ทุนแพงนะครับทุนที่เราจะเอามาแพงนะครับเพราะตามทุกคนก็รู้ว่าเรามาตาม บ้านนอกก็ไม่มีค่อยมีคะแนนสักเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็จะ ซื้อเป็นแหวนทองเหลืองนะครับนี่นะครับ
แมนทองเหลือง
แหวนทองเหลืองเอาไว้ใส่นะครับ วงละเท่าไหร่
วงละ 40คะแนน
40 บาทครับสำหรับ
วงละ 40 บาท40คะแนนนะครับ
คุณแม่คุณยายครับผม
ครับสำหรับคุณยายไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะครับ ผม โอ้ดูครับผมนี่แหวน เรื่องแหวนหัว
หัวเพชรหัวพลอย
มันออกไหมนี่
ไม่ลอกไม่ดำแต่จำนำไม่ได้ครับ
ไม่หลอก
โอ้ไม่ลอกไม่ดำจะจำนำไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นสินค้า บางอย่างของพวกเรานะครับ ผมไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เรื่องงาช้างหางช้างก็จะมีแบบนี้นะครับ ผม นี่ครับ ผมเรื่อง นี่ของงาช้างนะครับ นี่หางช้างกำไล นี่เป็นแหวนงานะครับ เป็นแหวนงาแบบนี้ แล้วจะมีแหวนแบบ เงินแท้นะครับ นี่เงินแท้เป็น หัวงาช้างนะครับ
นี่งาแท้
เป็นงาแท้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเงินแท้ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับ เราจะมีตัวอย่างอันละชิ้นอันละชิ้นเพราะเราไม่มีทุนไม่มีคะแนนเอามานะครับ นี่เป็นงาแท้แล้วก็เงินแท้นะครับ สวยเลยนะครับ ผมแล้วแต่คนชอบนะครับ ท่านใดสนใจก็เราก็จะส่งให้ตามหลังนะครับ ก็นี้ก็เป็นวันเวลาว่างๆของเราก็จัดข้าวจัดของ เตรียมลุยงานพรุ่งนี้เตรียมลุยงานเย็นนี้ต่อนะครับ ผม
เพราะว่าเมื่อเช้าไม่
เมื่อเช้าพลาด เลยนะครับ ผมไม่ได้เลยนะครับ
เงียบมาก
เงียบมากเลยเอาสู้กันใหม่นะพี่ควานสู้ๆเนาะ
ใช่ใช่
ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ